รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นหน้าไม้เล็งปลานะจ๊ะชักเจ็ดสิบทิ้งปลายสี่สิบยาวหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเซนค่ะโอ้ยเหมยมาดูนี่หน้าไม้เล็งปลาไม้โคตรแดงเลยค่ะลูกค้านี่เลยเป็นไม้ท้ายประดู่ให้เนี่ยโคตรสวยนี่เลยเหมือนกันใกล้ๆนี่มีทรงมือสอดกำคอร่องนิ้วกำคอโบราณกำคอซีแซค่ะลูกค้ารุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นหน้าไม้เล็งปลานะจ๊ะชักเจ็ดสิบทิ้งปลายสี่สิบยาวหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเซนค่ะสเปคเขาเนี่ยบอกเลยว่าแรงๆตึงๆเลยจ้ะนี่เลยแถมให้นี่ ปีกเหล็กหนาสามมิลกว้างสี่สิบเซนลูกดอกหนึ่งยางหนึ่งพร้อมสายหนึ่งชุดนี้นะคะบอกเลยว่าครบจบไม่ต้องซื้อเพิ่มราคาอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีกี่ทางไม่บวกเพิ่มให้เลยมาดูนี่เลยใส่ไกลให้ดูจะจะ นี่บอกเลยว่า safety ไม่ลั่น นี่ รุ่นนี้นะคะครบจบไม่ลั่นแน่นอนของแถมส่งฟรีบวกเพิ่มสนใจนะคะมาบ้านเขียวหน้าโปรไฟล์หรือกดติดตามทักมาทางข้อความเลยจ้า